ปมที่ดินพิพาทที่ดินสปก.ที่รุกที่ป่าเขาใหญ่จนถึงตอนนี้ก็ยังเถียงกันไม่จบระหว่างกรมอุทยานและก็กรมแผนที่ทหารครับ นายอภิชาติ ศิริสุนทรประธานกรรมาธิการที่ดินพร้อมด้วยนายรังสิมันต์โรมประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐบอกว่าสองหน่วยงานก็คือกรมอุทยานและกรมแผนที่ทหารยังคงโต้เถียงกันเรื่องแนวเขตไม่จบกรมอุทยานไม่ยอมรับแนวเขตตามที่กรมแผนที่ทหารส่งให้นายกพร้อมยืนยันแนวเขตตามพระราชกฤษฎีกาปี สองพันห้าร้อยห้า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเชิญปปช.มาร่วมฟังการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าสปก.ระดับจังหวัดยอมรับแล้วว่าออกสปก.ผิดแต่ว่าสปก.ส่วนกลางกลับไม่ได้มาชี้แจงเรื่องนี้ก็จะพยายามรับฟังให้รอบด้านจากทุกฝ่ายอยากให้เรื่องจบโดยเร็วอะไรที่ผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายส่วนเรื่องแผนที่จะเชื่อใครก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายเช่นกัน ขณะที่ข้อสงสัยว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คงไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเพราะได้ข้อมูลว่ามีการทำหนังสือส่งมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่มีการดำเนินการใดๆยอมรับว่ามีข้อสงสัยถึงผู้ใหญ่ในองค์กรนะครับว่าทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นปรากฏว่าวันนี้สปก.กลางไม่มาอีกก็เลยหวังว่าสัปดาห์หน้าจะยอมมา ปิดท้ายกันที่การตั้งข้อสังเกตกับว่าคนที่รับสิทธิ์ไม่ใช่เกษตรกรด้วยซ้ำเท่าที่ตรวจสอบพบว่าบางคนก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะขอดูใบไต่สวนที่ทางสปก.โคราชส่งมาให้ก่อนและวันที่สี่มีนาคมนี้จะลงพื้นที่จริงเพื่อสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านครับ